สวัสดีค่ะพ่อหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 8 นะคะ พฤษภาคม 2568 ซึ่งตรงกับวัน พฤหัสบดีสีแสดสีส้มค่ะพี่น้องค่ะวันปกติทำงานลุยๆกันไป อย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะเนาะดูดวงเพื่อเป็นแนวทางและก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทเลยค่ะพี่น้องค่ะเป็นห่วงเลยนะคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกัน คนละ1ไลค์1แชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยพี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงโปรพิเศษทัก ID ไลน์นะคะหมดเขตวันที่ 15 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเอาอย่างนั้นกันค่ะ ใครต้องการบูชาธูปไอ้ไข่วัดเจดีย์ขอได้ไหว้รับทำบุญร่วมกันก็เชิญเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะนะคะเอาอย่างนั้นกันเลยเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ดูว่านะคะยังคงที่จะดีอยู่เนาะในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบางอย่างเช่นโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือตำแหน่งงานแต่เป็นไปในทางที่ดีขึ้นบางท่านก็อาจจะเดินทางในวันพรุ่งนี้ทำกิจทำการ แก้ปัญหาไปหาหมอนะคะพี่น้องคะแล้วก็โชคดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะบริวารก็ดีดีสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ยังไงแล้วไพ่เดทขึ้นก็ยังเตือนในเรื่องของสุขภาพอยู่ใครที่นะคะมีโรคประจำตัวมีโอกาสกำเริบโดยเฉพาะในเรื่องของช่องท้องนะคะ ลำไส้กระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนอาหารเป็นพิษระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข14นะคะแล้วก็63 1463ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะยังคงที่จะดีเด่นในเรื่องของกิจการและการงานอยู่ยังคงควบคุมงานควบคุมกิจการได้อยู่นะคะส่วนเรื่องของการเงินก็โอเคนะคะมีคนสนับสนุนในเรื่องของการเงินยังคงมีเครดิตอยู่นะคะยังมีคนสนับสนุนเรื่องของเงินทุนประมาณนั้นนะเรื่องของการเงินนะคะและก็ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะอย่าพูดแบบเด็กๆนะคะพี่น้องจ๋านะคนจะไม่เชื่อถือเรายังไงแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือหรือยังคงที่จะเป็น ผู้ชี้แนวทางผู้อื่นนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์เข้าข้างพี่น้องวันจันทร์นะคะพี่น้องวันจันทร์ถือว่าดวงเปิดเหมือนเดิมนะคะพี่น้องจ๋าเลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4515ค่ะ4515ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะรวยมาจากไหนเนี่ยนะคะโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินเงินก้อนโตๆเข้ามือในวันพรุ่งนี้สิ่งที่จะต้องระมัดระวังคือเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายนะคะอันนี้ระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยโอเคนะคะพี่น้องคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอังคารระมัดระวังนะคะ2เรื่อง3เรื่องเนี่ยนะเรื่องการเงินมีหมุนเข้ามาเขาบอกว่าระมัดระวังนะหมุนมาอาจจะหมุนออกได้และอาจที่จะมีเรื่องที่ไม่โอเคกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเรื่อง ยังไงก็แล้วแต่ที่ภาระผูกพันนะหมุนมาให้เราแก้ไขนะคะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนิ่งๆเลยนะคะพี่น้องคะนะคนที่มีอำนาจมากกว่าเราเราต้องเฉยไว้นะคะพี่น้องวันอังคาร เลขนำโชคมาจากไหนอาจจะเป็นเลขที่บ้านก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1052 1052ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งละค่ะนะคะฉลองกันเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะพี่น้องคะแล้วก็ยังคงกำกับดูแลบริวารนะคะพี่น้องคะสิ่งที่จะบอกก็คือเรื่องของสุขภาพนะพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ระวังกระดูกทับเส้นนะคะระวังนะคะในเรื่องของบริวารติดดาบติดกับนะคะติดดาบติดกับนะคะหรือเรื่องของบริวารเข้าไปเกี่ยวข้องนั้นเราจะเดือดร้อนประมาณนี้สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะระวังจะรัดตัวเองทุกเรื่องนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะพี่น้องคะดูแลนะคะในส่วนนี้ด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้นะ สุขภาพเนี่ยระวังเป็นพิเศษเอ็นก็กระดูกสายตาดวงตาบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยได้นะคะพี่น้องวันพุธกลางวัน เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข3 4โทษนะ3108 3108ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนนั้นบอกว่าอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยนะคะสายเปย์สายเปย์นะคะนิดๆเนาะนะความรักความสัมพันธ์ดูว่าถ้าใครน้อยๆกับคนรักอยู่ก็มีโอกาสเกิดรักหวนนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะการเงินมีเงินเข้ามือค่ะนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์เข้าข้างช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นอย่างดีนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะถือว่าไพ่โดยรวมออกมาดีๆนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืน เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข5145 5145ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีหัวร้อนไปหน่อยในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะเรื่องของอารมณ์นะคะอย่าดื้อเหมือนเด็กๆนะคะพี่น้องจ๋าเรื่องการเงินเด่นค่ะนะคะมีเงินเข้าเนาะเจรจาเป็นเงินเป็นทองค่ะค้าขายดีมีออเดอร์รัวๆเดินทางประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะคะการเงินสามารถควบคุมได้แล้วเหนียวเงินขึ้นสามารถจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสีกองสีส่วนได้แล้วสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1374 1374ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน ศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์การงานเด่นค่ะนะคะกิจการโอเคเนาะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาและยังคงมีไฟมีพลังระมัดระวังเรื่องของกฎหมายนิดนึงนะคะระวังข้อบทกฎหมายอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีพันธสัญญาต่างๆนะคะพี่น้องคะและก็เรื่องของครอบครัวบริวารดีเยี่ยมเนาะยังคงให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีนะคะในวันพรุ่งนี้ขึ้นไพ่เช่เพียงเวทมนต์คิดการอะไรลงมือทำจะประสบความสำเร็จดั่งที่เราคิดดั่งที่เราหวังนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ถือว่าดวงดีเหมือนกันค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข11นะคะ 01 1101 ค่ะ ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เริ่มงานใหม่โปรเจกต์งานใหม่ๆสอบงานติดนะคะเปิดกิจการใหม่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหนึ่งไม้เท้าหนึ่งเหรียญนะคะโชคดีมีโชคลาภเข้ามือนะคะมีเงินก้อนโตเข้ามือโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะพี่น้องจ๋านะคะแต่งานยังคงที่จะเหนื่อยอยู่ยังคงที่มีภาระเยอะอยู่นะคะแล้วก็ลำพังเพียงผู้เดียวเหนื่อยหน่อยแต่ว่าสำเร็จนะแล้วก็เขาบอกว่าให้ประคับประคองนะคะค่อยๆเดินนะคะอย่าประมาทว่าอย่างนั้นนะพี่น้องวันเสาร์มีโอกาสออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะถือว่าดวงดีค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเลข พาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1574 1574ค่ะขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ